ที่รู้รู้มาก็นิดหน่อย
ดับ ด้วยพระธรรม
ไม่เยอะ
อืม
อ่า ครั้งแรกที่ที่
อันพระธรรมคำสั่งสอนนั้นมีจริ่ง
ที ไอ้
แต่จะจริงต่อผู้ที่จริงต่อ
พระพระ พระไตร พระธรรมไตรปิฎกเหรอ ที่ที่เขาหล่อ
ถ้าผู้ใดมัวทำรีรอพระธรรมก็ไม่ทอดทิ้งจริงเหมือนกัน
พระพุทธชินราชชินสีแล้วก็พระศรีศาสดาสามองค์ แต่ทีนี้ พอเราถึงกำหนดเขาก็หล่อสามองค์สององค์ติดคือพระชินสีกับพระศรีศาสดาเนี่ย
ชาติจะงามต้องเดินตามพระศาสนา
หล่อ เททองแล้วก็แล่นเต็มองค์แต่พ่อชินราชนี่ไม่ยอมไม่ยอม
ศาสตร์จะอยู่คู่ฟ้าเพราะชาติเสริม
เท ไม่ติดสามครั้งแล้วท่านก็อธิษฐานบุญบารมีใหม่
ชาติกับศาสตร์ทั้งสองต้องจุนเจิม
พอเทอีกครั้งก็มีเทวดานะ ยังไม่ทันเท
ชาติช่วยเสริม
พอจะตั้งหุ่นก็เทวดามาช่วย
ศาสตร์ช่วยส่งจงเจริญ
ประวัตินะ ประวัติยายก็เคยเล่าให้ฟัง แล้วก็ทีนี้พอเขาเริ่มเทถึงวันเททองก็มาเทก็
อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก
ทองแล้วแล่นเต็มองค์ก็สวยงามมาก
ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา
แล้วก็ทีนี้เขาก็หาคนที่ที่เททองเนี่ยคือใครนะมาช่วยอ่ะมาก็ไม่พูดไม่จาใครมาถึงก็ทำงาน
ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา
ทำกลางคืนกลางวันทำจนทำหุ่นอ่ะพอเสร็จแล้วก็เททองก็
แด่พระศาสดาสมณะพระพุทธโคดม
พอเท ทองเต็มองค์ แล่นเต็มองค์แล้วเขาจะให้รางวัล
ให้อยู่ยงคงถ้วนห้าพันปี
ว่า ทำพระไตรปิฎกเนาะใช่ป่ะคะ
สมณพราหมณ์ทีปฏิบัติที่พอสม
ก็ให้พวกไอ้ มหาดเล็กอะ จะให้ไปตามไปให้เอารางวัลเนี่ย
เจริญสมถะวิปัสสนาก็ชื่นชม
ท่านไม่ได้เอาแต่งตัวชุดขาวท่านแต่งตัวชุดขาวมาแล้วก็เดิน
ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา
เรียบเรียบไอ้นี้มา เรียบ เรียบแม่น้ำอ่ะ
คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า
แม่น้ำอ่ะ ก็ในย่ามเนี่ยมีไอ้
ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา
ไอ้ อะไร ใบโพอ่ะ เม็ดโพอ่ะท่านก็หว่านมา
พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา
หว่านมาก็โพก็มาขึ้น เมื่อก่อนนี่ ยายเกิดทันต้นต้นโพใหญ่มากเนาะ
พระศาสดาฝากไว้
มี
ให้คู่กัน
เรียบแม่น้ำมาแล้วก็มามาวัดโพนี่อีกอีกต้นใหญ่ วัดโพนี่มันหักไปจะหมดแล้วเหลือก็โคนมันหนูเคยไปไปดูป่ะครับ
ทั้งทรัพย์สินเงินทองที่หา
เคย
อ่า
ไว้
ยัง
อ่าอ่าอ่า
วัดโพที่อยู่ตรงเนี้ยเหรอ
อ่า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 ต้นโพเนี่ยโพที่ตาประขาวเขาว่าหว่านมา
ก็ไม่ได้ เอาไป ในวันนั้น
ยังเป็น
แม้คนรักเราเขาก็ไม่ไปด้วยกัน
อนุสรณ์ไว้ว่าว่า เลยเขาตั้งชื่อวัดโพไงมีต้นโพใหญ่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาหายที่นี่
มีแต่เหรียญหนึ่งบาทเขาให้ตม
มาหายที่นี่แล้วก็ทีนี้เขาตามมา อืมเจอครั้งสุดท้ายที่นี่อ่ะแล้วก็หายไปอ่ะ นี่เขาไม่รู้นะเขาก็มองขึ้นไปก็เป็นช่อง
ถึงจะผัดหน้าทาแป้งแต่งให้สวย
ช่อง ท้องฟ้าเป็นช่องขึ้นไป เขาเรียกศาลาช่องฟ้าหนูไปดูไหมยังคะ
ยังยังค่ะ
ก็ไม่ช่วยเสริมสร้าง
เออนั่นแหละตรงนั้นเนี่ย ตรงนั้นเนี่ย
เสน่ห์ให้ตีได้
นะแล้วเขาก็เอา
จะสวยจริงสวยยิ่งกว่าใครใคร
ตั้งไอ้เสาเขาไว้คนโบราณจะตั้งเสาเขาไว้ พอนานๆไปเสามันก็ผุ
ต้องสวยใจ
ก็มา
สวยดี
ก็ตรงนั้นแหละแต่ไม่รู้ว่า
มีคุณธรรม
ตรงไหนที่ที่เป็นช่องแน่นะ คือแถวศาลาช่องฟ้าตรงนั้น
สุสูสังรภโตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา
ป้าก็รู้ได้แค่นี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จ้ะ
รู้จัก